ธุรกิจที่เรียกว่า e-commerce ครับเติบโตขึ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาอินดีมเนี่ยวางเป้าหมายไว้ว่าอะไรคือธุรกิจแห่งอนาคต พวกเราจะเข้าไปทำพวกเราจะเข้าไปสร้าง และนี่คือโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดของเราฮะที่พร้อมที่พวกเราทำมันไปอีกหลาย ๆ ปีในโลกแห่งอนาคตของเราครับ สวัสดีครับ ผมก้อง อรรฆรัตน์ นิติพนครับ ในฐานะประธานของบริษัทอินดีมครับ วันนี้ผมอยากจะมาทักทายพี่น้องอินดีมจากทั่วโลกนะฮะ แล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องอินดีมทั่วประเทศไทยทุกๆคนนะฮะ ตอนนี้ทุกคนคงทราบกันอยู่แล้วว่าวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยเกิดขึ้นจากโควิด หลาย ๆ อย่างเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในด้านของการทำธุรกิจนะฮะ การทำร้านอาหารธุรกิจขายของต่างๆ วิถีและวิธีการทำธุรกิจแบบเดิมนะฮะอาจไม่ใช่วิธีที่จะทำธุรกิจในอนาคตต่อไปได้อีกนะครับ แต่ทุกๆวิกฤตครับมีโอกาสเสมอ และตอนนี้ฮะไม่ใช่เวลาที่เราจะมาโทษวิกฤตหรือโรคร้ายแล้วนะครับ เป็นวิธีที่เราต้อง move on ไปข้างหน้า ด้วยวิธีการในการทำธุรกิจในรูปแบบของเรานะครับ ธุรกิจที่เรียกว่า e-commerce ครับเติบโตขึ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา และยังคงเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆ ปีฮะแล้วก็เป็นคำขอบคุณจากผมอีกครั้งนะครับ ที่ขอบคุณพี่น้องอินดีมทุกคนฮะที่มีส่วนให้อินดีมพวกเราซึ่งเป็น e-commerce เนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมหาศาลครับ และผมเชื่อเหลือเกินครับว่าทุกๆคนที่เริ่มต้นธุรกิจก็อยากที่จะเติบโต อยากที่จะสำเร็จ อยากที่จะเป็นแนวหน้าครับ ผมถึงขออนุญาตต้องพูดถึง LPF ครับ หรือ L Premium Future ที่ทางอินดีมนะครับ ตั้งใจทำและเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมกับทางอินดีมนะฮะ ซึ่งทางอินดีมเนี่ยวางเป้าหมายไว้ว่าอะไรคือธุรกิจแห่งอนาคต พวกเราจะเข้าไปทำพวกเราจะเข้าไปสร้าง พวกเราจะเข้าไปลงทุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Cryptocurrency เรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์ เรื่องของอีคอมเมิร์ซต่างๆนะครับ จากที่ผ่านมาฮะพวกเราเองก็ได้เห็นข้อดีและข้อเด่นในการที่เราใช้ Cryptocurrency หรือการใช้เหรียญต่างๆนะฮะเข้ามาอยู่ในระบบนิเวศของอินดีมครับ ตอนนี้ฮะผมเชื่อว่าถึงเวลาแล้วฮะที่พวกเราเนี่ยมีระบบนิเวศหรือ Ecosystem หรือคนที่เป็นอินดีมสมาชิกของเราเองฮะนับแสนแสนรหัส และพร้อมที่จะเติบโตขึ้นในทุกๆเดือนในทุกๆวันฮะและนี่คือโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดของเราฮะที่พร้อมที่พวกเราทำมันไปอีกหลาย ๆ ปีในโลกแห่งอนาคตของเราครับ นั่นก็คือ ANT Token ครับ ANT Token คืออะไร Ant ก็คือมดครับ ผมเชื่อว่าพวกเราเองอินดีมทุกคนเป็นเสมือนมดที่เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ในการรวมตัวกันเพื่อทำสิ่งที่มันท้าทายครับ มดตัวเล็กๆ รวมตัวกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ มดตัวเล็กๆ สามารถที่จะยกสิ่งที่มีน้ำหนักมากกว่ามันหลายเท่าตัวได้ มดตัวเล็กๆ พร้อมที่จะสร้างสรรค์นะฮะครอบครัวของพวกมัน Ant นะฮะก็คือมดตัวเล็กๆ ที่พร้อมจะรวมพลังกันสร้างเครือข่ายพวกเราให้กระจายไปทั่วโลกนะครับ เมื่อรู้จัก ANT Token พลังที่ยิ่งใหญ่ของมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตแนะนำครับ LPF ANT Token ครับคำถามว่าทำไมเราถึงควรมี LPF ANT Token นั่นก็หมายความว่า ANT Token นี่นะครับจะเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อครับ ระหว่างแบรนด์ สมาชิกอินดีมผู้ใช้แล้วก็ partner ของอินดีมต่างๆ อีกมากมายนะครับ ที่พร้อมจะเป็น partner กับเราในอนาคตครับ มันคือตัวกลางที่สามารถวัดผลทางการตลาดในช่วงธุรกิจแบบ New Normal หรือการพฤติกรรมใหม่สำหรับคนต่อไปในอนาคต การมี LPF ANT Token ไม่เฉพาะเราจะเป็นระบบนิเวศของเรา เราจะเป็นโทเค็นของเรา มันยังสามารถเป็นสิ่งที่สามารถเพิ่มรายได้ให้กับพวกเราในอนาคตครับ เป้าหมายแรกนะฮะสำหรับ ANT Token เราจะปล่อย ANT Token ออกมา ห้าพัน ล้านเหรียญนะครับสำหรับพวกเราทุกๆคนที่เป็นสมาชิกอินดีมหรือกับ partner ทุกๆคนที่พร้อมจะเข้ามาร่วมกับอินดีมทั่วโลกครับ ANT Token นะฮะสามารถนำไปใช้บนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะครับซึ่งสามารถใช้แทนเงินได้นะครับสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้บนกระดานซื้อขายที่รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับ ANT Token นะครับสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็น Cryptocurrency สกุลอื่นๆ เช่น บิทคอย ได้นะครับและตัว ANT Token นะครับสามารถที่จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในทุกๆปีจากการยอมรับและจากแรงของพวกพวกเราฮะที่เป็น Ant หรือเป็นชาวอินดีมหรือเป็นมดที่จะรวมตัวกันได้อย่างทั่วโลกครับเพราะฉะนั้นครับผมอยากจะเชิญชวนทุกๆคนฮะให้ก้าวเข้าสู่โลกอนาคตที่เกิดขึ้นณวันนี้ พวกเราเชื่อฮะในเทคโนโลยีบล็อกเชนเราเชื่อฮะใน digital asset เราเชื่อในสินทรัพย์ดิจิทัลและเราเชื่อใน Cryptocurrency ครับแล้วเราก็อยากจะขอนำเสนอนะฮะ LPF ANT Token ครับและให้พวกเราร่วมแรงร่วมใจกันผลักดันโปรเจกต์นี้ฮะเพราะนี่คือเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่ที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเราเปลี่ยนแปลงการใช้จ่ายของพวกเราเปลี่ยนแปลงการพอกพูนการมีสินทรัพย์ของพวกเราฮะและนี่คือโลกแห่งอนาคตครับ LPF ANT Token ครับ